โอเคก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมเช่นเคย Moe Day นะครับผมนะใครเข้ามาดูคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็อะไรคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับใครที่ชอบช่องนี้นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดการอัพวิดีโอใหม่ๆของผมแล้วก็ได้มาดูก่อนใครเพื่อนเลยนะครับผมโอเคครับผมวันนี้เราจะมาเล่นในส่วนของ skin นักเต้น ยูสึกินะครับผมโอ้โหมีการลืมเล็กน้อยแฟนการนะโอ้โหโอ้ยครับผมนะก็นะนี่ก็เป็นรูปร่างหน้าตาของนักเต้นยูสึกินั่นเองนะครับมีความงดงามแล้วก็มีความเซ็กซี่มากเลยนะ โอ้ โห น่ารักใช่ไหมครับนะจริงๆนะเป็น skin นักเต้นที่แจกฟรีนะครับนะใครที่ยังไม่ได้ทำกิจกรรมฮาโลวีนนะครับอย่าลืมไปทำติดขาดนะรับรองว่า skin ที่ได้มาเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอน สวยใช่ไหมล่ะโอ้โหผมบอกเลยว่าวันนี้ผมจะมาเล่นให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน1เกมเลยนะครับนะโอ้ความเซ็กซี่ด้วยนะตรงแบบว่าตรงข้างหลังเขาเนี่ยก็เปิดแผ่นหลังด้วยนะ โอ้เสื้อเขานี่มีความแบบมีความนูนมีความเว้านะ น่ารักใช่ <laughs> โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูแอนิเมชันท่าทางต่างเกี่ยวกับตอนที่เรากดดู skin นะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับโอเค หาก่อน โหเขาถอดหน้ากากด้วยนะวิก้นถอดหน้ากากไอ้น่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ เอาว่ะ ติดหน้ากากเพราะผมว่าตอนถอดหน้ากากแม่งน่ารักจริงๆนะผมชอบตอนเวอร์ชันนางถอดหน้ากากอ่ะ แต่จริงผมว่าน่ามีแบบว่าปรับให้แบบถอดหน้ากากได้ด้วยอ่ะ <laughs> โอเคผมมาเดี๋ยวเรารอให้นางอยู่นิ่ง เป็นวงเวทนะครับ วิ เอ๊ะ เดี๋ยว <laughs> อันนี้คืออันนี้ก็งงพอๆกับบาร์เทนเดอร์เลยนะ <laughs> โซปราโนพอๆกันเลยผมไม่เข้าใจเลยว่านางกำลังจะสื่ออะไรนะจริงแต่ก็นะน่ารักดีดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน น่ารักจ้ะ <laughs> ครับผมอุ้ยถอดหน้ากากอีกแล้วอุ้ยหัวล้อด้วยโอ้โห กินนักเต้นเนี่ยอุ้ยสวยจริงๆนะใครที่เพิ่งมาเล่นเนี่ยหรือว่าอะไรเนี่ยอย่าลืมไปเก็บค้างคาวกันนะครับใครที่เพิ่งกลับมาเล่นหรือว่าเพิ่งแบบว่ายังไม่ได้เก็บค้างคาวอะไรเลยนะผมแนะนำว่าอย่าลืมไปเก็บกันนะครับใช้เวลาประมาณอยู่ที่ 3-4 วันนะครับในการได้ skin ตัวนี้นะบอกเลยไม่ยากไม่ง่ายคุ้มค่าที่เล่นแน่นอนนะครับโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมเรามาในส่วนของเครื่องประดับปัวหิมะด้วยนะเป็นรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับผมโอเค ไปกันดีกว่าครับผม โอเคเราเข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับนะเราเจอในส่วนของหมู่บ้านริมทะเลสาบนั่นเองนะครับ อย่างแรกมาปุ๊บเราก็โอ้ยอย่างแรกมาปุ๊บเราก็เจอนายอิฟเลยวะ <laughs> โอเคครับผมเราเล่นในส่วนของนักเต้นนะฮะเดี๋ยวเราจะ เอามาปั่นไฟเครื่องนี้กันก่อนนะแต่ใส่หานี่ไว้ก่อนอันนี้ เวลาเราง้างเนี่ยง้างนานๆแล้วก็วางนะครับ รัศมีของตัวกล่องเนี่ยมันจะไกลกว่าการวางแบบธรรมดานะหรือว่าแบบวางปุ๊บปั๊บนั่นเองนะก็ลองไปสังเกตกันดูนะเพื่อนๆอ้าวหัวใจเต้นแรงว่ะ เฮ้ย ไอ้ตัวอะไรเอ่ยตัวอะไรโอ้มิสเตอร์กาวิสคอนเฮ้ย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 เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยเฮ้ยวางปีเปอร์ว่ะพังไม้เกินพังไม้เกินทำไมพังไม้เหรอพังไม้ก็ เอาไปอีกอันหนึ่งแล้วก็พับไม้โชว์ไปเลย บอกเลยนายจะต้องเหยียบไม้แล้วบอกเลยถ้าไม่เหยียบนะบอกเลยวันนั้นคืนวันนั้นคืนนั่นนี่นั่นนี่นั่นนี่ยังไงนั่นนี่ นั่นนี่ยังก่อนนะยังก่อนนะยังก่อนยังไม่ยังก่อนนะน้องแก้วเนี่ยเอาอะต้องเหยียบไม้อย่างนี้แล้วก็วิ่งฉีกเลยครับ แล้วก็วิ่งฉีกเลยครับเราไม่หยุดแล้วเนี่ยโอ้โห เฮ้ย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 ยังก่อนยังก่อนยังก่อนนะน้องแก้วโอ้โหเอาเฮ้ยอย่ายิงแบบนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหมพับก็พับก่อนพับเร็วพับเร็วเฮ้ย ติดแล้วติดแล้วติดใต้กำตอโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยนกเตียมาฮะเฮ้ยจังหวะนี้นกเตียมาแล้วก็วิ่งฉีกครับผม ยิงเป็นปืนฉีดน้ำเลยนะ ตีนกไปหนึ่งที ตีนกเหรออย่างนี้แล้วก็ง้างนานๆหน่อยแล้วก็วางแล้วก็พับไม้ไปเลยโอ้โหโดนหนึ่งทีอ่ะเสียดายนะเอ้ยแต่เราวนได้นะตรงนี้เราวนได้ อันนี้เขาวางปีเปอร์อย่างนี้เขาไม่มีบิงนะท่านผู้ชมเฮ้ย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 วางปีเปอร์อ๋อจะพังไม้อีกแล้วอ๋อแล้วก็ขาเป็นหนีไปเลยจ้าไม่อยู่แล้วจุ้ย <laughs> มาหรือเปล่ามาหรือเปล่าอันนี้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  เฮ้ยเขาตามมาอยู่นะเขาตามมาอยู่นะท่านผู้ชมเขายังตามมาอยู่โอ้โหเขารักเดียวใจเดียวอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่ายังก่อนยังก่อนนะน้องแขวอันไหนอันไหนล้อหลอกล้อหลอกหนีกระโดดจริงโดดจริงเอาดิ ตรงนี้เรามีที่สูงด้วยนะครับทำให้เราสเปนได้ด้วยนะเดี๋ยวเราไปโดดอีกที่หนึ่ง ล้อหลอกล้อหลอกล้อหลอกเอ้ยเดี๋ยวยิงเกินยิงเกินนะยิงเกินนะ เอาอ่ะไม่มีการกั้นหน้ากากเลยนะโอ้โหไม่กั้นหน้ากากอย่างนี้พี่เลยยังชอบเลยวันทั้งคืนนะผม เอา ใจเย็นใจเย็นใจเย็นยิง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 ไม่โดน <laughs> ยิงไม่โดนนะพี่เกตลิงของพี่อุ้ยอุ้ยยังก่อนยังก่อนยังก่อนนะ ยังก่อนนะผมว่าโอกาสโดนตีมาแล้วโอ้ยยังไม่โดนโอ้ยังไม่โดนตีนะครับ ข้ามหน้ากากมาแล้วในส่วนของหุ่นขี้ผึ้งของเรานั่นเอง เฮ้ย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 ยังก่อนนะเฮ้ยอย่ายิงแบบนี้ดิเรากลัวแล้วเรากลัวแล้วอย่ายิงแบบนี้กลับเป็นออกมาข้างๆกันเลยจังหวะนี้ เอาอ่ะมีการแบบยิงขี้ผึ้งใส่เครื่องถอดรหัสด้วยนะแต่ว่าเครื่องมันถอดไปเสร็จแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวเรายังไม่ได้ดูโฉมหน้าเต็มๆของนักเต้นเลย <laughs> เดี๋ยวพี่จะอะไรกับผมนักหนาล่ะครับโอ้ย อ๋อมาแล้ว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 โอ้ยยิงโอ้ยิงติดยิงติดยังก้อนยังก้อน ปีเปอร์หรอปีเปอร์หรอ เตรียมเครื่องถอดรหัสแล้วโอเคเดี๋ยวเราเข้า warp ใหญ่ดีกว่านะ เราเข้า warp ใหญ่กันก่อน จะได้แบบว่าให้เขาตีร่างเงาแล้วเราจะได้วิ่งฉีกได้นะท่านผู้ชม เข้าไปเลยอุ้ยมาโผล่ที่เดิม <laughs> มาโผล่ตอนแรกที่เราเจอกัน <laughs> ตีเลยเพื่อน สวย จุกเครื่องเลยสวยงามมากครับ มิสเตอร์กาวิสคอนตอนนี้บอกเลยว่าอ้างว้างโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเลครับผม เทเลก็ไม่มีมีปิปเปอร์ <laughs> บอกเลยว่าโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเลลมพัดลมเพตามไปกระแสเอาผมร้องผิดร้องถูกเนี่ย <laughs> ประตูฝั่งนี้น่าจะมีคนเปิดอยู่นะครับ มีหรือเปล่ามีหรือเปล่า อันนี้มีอีไลเปิดด้วยนะเอาอีไลเดินเดินเลยไปแล้วนะ <laughs> คลิปนี้อาจจะมาแค่เกมเดียวนะครับต้องขออภัยเพื่อนๆจริงนะครับและช่วงนี้ยังไม่ค่อยพร้อมที่จะลงหลายๆคลิปเท่าไหร่นะเดี๋ยวเอาเป็นว่าช่วงนี้ดูคลิปเดียวไปก่อนแต่จะพยายามมาอัพให้ บ่อยๆแล้วก็ถี่ๆนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เต้นนี้นะครับก็อย่าลืมไปเล่นเก็บสะสมค้างคาวกันได้นะ ไม่ใช่แรงด้วย75ค้างคาวนั่นเองนะครับนะ ใช้เวลาเก็บประมาณ3วันนะครับถ้าทำ quest ที่เป็น quest แบบว่าให้หาสิ่งของด้วยนะก็จะประมาณ3วันนะ มีการวางด้วยอุ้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 ยเอาว่ะเอาว่ะยังไงอุ้ยน่ะอินโฟตีแล้ว อู้หลุดโอ้ โอ้น้ำปวดหลุดด้วยออกสี่ปะเนี่ยออกสี่ปะเนี่ยโอ้ออกสี่ครับผม <laughs> โอเคผมวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้มาแค่นิดเดียวนะมาแค่คลิปเดียว ไม่ได้มาของเกมนะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move.
You can make me move. Can make me. You can make me move. Can make me so alive. Make it last forever. Stop in time. Yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. Can make me move. You can make me move. Can make me.